ก็คงจะเก็บประมาณนี้ครับ ต่อไปถ้าเลยจากนี้ไปเขาอาจจะ เริ่มกินน้ำหวานนะครับแล้วก็หลังจากนั้นอาจจะ มีการย้ายรังนะครับการย้ายรังก็เป็นเรื่องปกติของผึ้งโพรงป่าครับ เขาจะอยู่หรือจะไปก็แล้วแต่เขาครับ คนที่เลี้ยงนะผมแนะนำก็ไม่ต้องซีเรียสครับ ถึงเวลาเขาก็จะมาหาเราอีกนะครับขอให้เราดูแลกล่อง ดูแล ไม่ให้มีศัตรูอะไรเข้าไปอยู่ด้านในครับ นี่ก็จะ เนี่ยก็เยอะอยู่นะครับแบบนี้นะครับ ก็มีประมาณครึ่งๆครับ ตัวนี้ก็ทั้งแผ่นครับ นะครับหนักมากครับ สวยงามครับสวยงาม ปิดตาครับปิดตาก็หมายถึงว่าเป็นน้ำผึ้งที่บริสุทธิ์แล้วนะครับ หอม โดนหัวหน้าก็ นะครับก็ สวยครับแผ่นนี้ครับ นะครับก็เต็มที่ครับน่าจะเก็บประมาณนี้ครับไม่น่าจะเก็บเยอะกว่านี้แล้วนะครับ นี่ก็สวยเหมือนกันครับ นี่ครับ น่าจะครึ่งโลครับ ก็เยอะเหมือนกันเอาเรื่องเหมือนกันครับรังนี้ครับ นะครับ ก็แผ่นนี้ก็ทั้งแผ่นครับ ด้านล่างก็มี แต่ว่ายังไม่ปิดตาครับ ยังไม่เต็มแล้วก็ยังไม่ปิดตาครับ นะครับ ทั้งแผ่นครับ แผ่นนี้ก็เต็มๆครับ